มติว่าเราได้รับการเชื้อเชิญจากญาติๆเพื่อนๆของเราให้ไปลงทุนนะคะ ในการทำธุรกิจบางทีคำว่าธุรกิจเนี่ยเรามันห่างไกลจากตัวเราเยอะมากจนเกินไปบางคนบอกว่า โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายตายฉันทำไม่เป็นหรอกธุรกิจธุรกิจอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าให้ฉันลงตังแล้วอยู่เฉยๆเนี่ย และฉันได้ตังเนี่ยอย่างเงี้ยฉันชอบ แต่ถ้าเกิดได้ให้ฉันไปทำเนี่ยฉันทำไม่เป็นหรอกไอ้ธุรกิจเนี่ยมันอยู่ไกลจากตัวฉันมากจนเกินไปนะโอ้ฉันไม่ทำไม่เป็นหรอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่นะคะ ฟังโค้ชลูกไก่ไว้นะคะ ว่าไม่มีธุรกิจไหนที่เราไม่ลงมือทำแล้วเราจะได้เงินนะคะ ไม่มีค่ะนะ อันนี้แหละเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่จริงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มีนะคะ เรียกว่าอุปกรณ์นะคะ ก็คือมือถือของเรานี่แหละนะคะ เราก็ไปที่ search ก็ไปเรียกว่าไปที่แอป Google นะคะแอป Google หรือว่าแอปอากูแหละทุกคนรู้หมดเลย หรือว่าไปที่แอป Google แล้วก็ไป search นะคะ พิมพ์คำว่าสคบก่อนนะคะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าสคบนะคะ เดี๋ยวโค้ชลูกไก่จะขึ้นป้ายให้นะคะสคบสคบนะคะ ย่อมาจากนะคะ คณะกรรมการ คุ้มครอง ผู้บริโภคนะคะ เราก็ search เข้าไปเลยใช้มือถือของเรานี่แหละ search เข้าไปก่อนแล้วเราก็พิมพ์ชื่อบริษัทที่เราได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าไปทำธุรกิจนะคะ ว่าเขามีชื่ออยู่ในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไหมถ้าไม่มีชื่อนะคะ ถ้าไม่มีชื่อเนี่ยให้รีบถอยเลย ถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละแน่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  นะทำตีลูกเซอร์นะคะทำเปิ่นทำเพอ เข้ามาเพลอเชียวแหละนะอย่าเผลอตัวไปถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีชื่ออยู่ในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยอย่าเผลอไปลงทุนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่านั่นแหละนะคะ คุณมีเรียกว่าโอกาสที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่นะมีเยอะมากเลยถ้าเขาบอกว่าแชร์ลูกโซ่ยังไงเราก็ลูกไก่เนี่ยญาติของฉันไปลงมาแล้วแล้วก็ได้ตังค์จริง ให้เขานะคะ ให้เขาลงไปก่อนให้ผ่านสัก5 ปีก่อนให้เขารวยก่อนนะให้เขารวยนำเราไปก่อน ส่วนใหญ่แล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยตามสถิติแล้วนะคะ จะอยู่ไม่เกินนะคะ จะอยู่ได้ไม่เกิน 12 ถึง 18 เดือนค่ะทุกคน 1 ปีหรือ 1 ปีครึ่งนะ ดูญาติเราไปก่อนนะคะเราเรียกว่าอย่าเพิ่งลงไปนะ วันนี้ได้รับข้อมูลจากโค้ชลูกไก่แล้วเนี่ยถ้าเกิดญาติก็มาชวนให้เขารวยไปก่อนนะ ปีครึ่งไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเลยปีครึ่งไปแล้วเนี่ยเขายังอยู่เนี่ยเราค่อยลงเพราะว่าตามสถิติของแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะคะอยู่ไม่เกิน10 12ถึง18 เดือน รับรองว่านะคะ แชร์วงนั้นเนี่ยต้องนะคะเป็นอันว่าล้มอย่างแน่นอนนะเพราะว่าคนเริ่มนะคะคนเริ่มเอาตังไปลงเอาตังไปลงเยอะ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 เนี่ยแล้วคนที่หัวใสตั้งเป็นแชร์ลูกโซ่ขึ้นมาตั้งเป็นบริษัทตั้งเป็นของปลอมขึ้นมาเนี่ยพอเขาได้เงินจำนวนที่เขาต้องการแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดแชร์วงนั้นแล้วก็หนีตะเพิดไปนะคะหนีตะเลิดไปอยู่ต่างประเทศแล้วแล้วเราทิ้งให้เราเนี่ยก็เดียวดายอาดูลสิ้นสูญแล้วทุกสิ่ง เธอมาทอดทิ้งจากฉันคืนวันผ่านไป เราก็จะเดียวดายอาดูลอีกแล้วนะ อย่านะคะอาจ search ไปดูแล้วข้อมูลแล้วไม่เจอก็นะคะใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปลงนะอย่าเพิ่งไปลงนี่แหละนะคะเรียกว่าเป็นกลิ่นตุๆแล้วเรา search ก็ไปหาข้อมูลก่อนนะเรา search ก็ไปหาข้อมูลก่อนบางบริษัทนะคะบอกว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยทั่วๆไปบางทีเขาก็ไม่ได้มีสินค้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มจับไตได้แล้วว่าถ้าไม่มีสินค้าเนี่ยหลอกคนเนี่ยนั้นหลอกยากขึ้นแล้วหลอกยากขึ้นแล้ว แล้วก็จะมีสินค้าเนี่ยนะคะมาเป็นของนิดๆหน่อยๆนะคะมาป่าป่าปูปูนะมาป่าป่าปูปูให้เราเนี่ยตายใจว่านะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่หรอกเขามีสินค้าด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะเราลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะว่าสินค้าของเขาเนี่ยใช้ได้จริงไหมสินค้ามีผ่านอย.นะคะองค์การอาหารและยาผ่านสคบ.สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่าหรือนะคะการผลิตของเขาเนี่ยนะคะได้มาตรฐานอะไรเป็นที่ยอมรับไหมนะคะแล้วสินค้าของเขาเนี่ยราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่า นะถ้ามีสินค้าแล้วก็พิจารณาสินค้าอีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่งจะได้ป้องกันตัวเองเอาไว้นะคะจะได้รอดพ้นจากการกลลวงหรือว่าแชร์ลูกโซ่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ